ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย
จันทร์ถึงศุกร์นะครับเราเจอกันแบบนี้เจอท่านผู้ชมที่ไหนท่านผู้ชมบอกว่าชอบเราไม่ใช่เฉพาะท่านผู้ชมชอบเราเราก็ชอบท่านผู้ชมมาก
ใช่ครับ
ไม่นี่เป็นการเติมอาหารซึ่งกันและกันนะ
ครับ
อ่า
เพราะว่าอาหารใจคุณผู้ชมก็ให้เราจากแรงเชียร์ทั้งหมดนะฮะเราก็ให้อาหารใจคุณผู้ชมก็คือเป็นความสนุกแบบ
ครับ
อ่
นี้
อ
า
โอ้โห
่าโอ
เป็นอาหารใจ
้
มือมามือมา
มามามา
ได้ได้
มือมา
มามามา
ได้ได้
มือมามือ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
โอ้โห
โอ้โหอยู่มาเจ็ดปีเพิ่งทำได้
ใช้ได้
ฝ่ายบัญชีฝ่ายบัญชีที่บอกจะไล่
ครับ
ยังไงครับ
ออกเอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอ่าเอาไว้ก่อนนะโอเค
เอาไว้ก่อนเลยไว้ก่อน
อ่ามีไล่ออก
เพิ่มเงินเดือนด้วยเพิ่มเงินเดือนด้วย
ต้องเพิ่มเงินเดือน
เพิ่ม
เอาไป ฝ่ายบัญชีเอาไปอีกสี่สิบเพิ่มให้
สี่สิบสี่สิบนี่ให้ไม่ใช่ต่อเดือนต่อปีนะฮะเอาไปอีกสี่
มันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เติมใจกันไปเติมใจกันมาเราเนี่ยเรารักจริง
ใช่
จดหมาย
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชายทุกคน
ดีครับ
ครับ
โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่มีเมียแล้ว
ครับ
อืม
ผมก็มีกับเขาหนึ่งคน
ครับ
หลายคนบอกว่าผมมีเมียน้อย
อืม
อ๋อ
ฮะ
อ๋อน้อย
เพราะว่า
น้อย
ไงน้อย
มีแค่หนึ่งคนไง
จริงๆ
อืมอืม
อ๋อ
อ๋อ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 
เมียผมเขาเห็นผมเป็นหมากรุกครับ
อ๋อ
ครับ
เธอทั้งโขกทั้งสับ เธอโขกสับสับผมตลอดเวลา
อืม
อยู่ใกล้เธอแล้วสยองครับ
อืม
เคยดูหนังนะครับสยองสองหมื่นโยชน์
อ้าวแย่เลยไม่ไหวเว้ย
มันคือชีวิตผมจริงๆครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
ครับ
ผมขออนุญาตเปิดพจนานุกรมฉบับเมียดังต่อไปนี้
โอ
อ๋อ
ชุดที่หนึ่ง
้
อืม
เมียเป็นคำนาม
อ๋อ
เมียกู เป็นประธาน
อ๋อ
เมียโกรธเป็นกริยา
อ๋อ
อ๋อกริยา
เมียรู้ทันเป็นกรรม
อ๋อ
ชอบชอบ
ชุดที่สอง
เออดีดีดี
เมียไม่อยู่เป็นคำวิเศษ
เออ เออ
อ่า
วิเศษมากวิเศษ
เสร็จ
เมียไม่ให้เป็นคำปฏิเสธ
มาก อ๋อ
อ๋อคำปฏิเสธ
เมียไม่สวยเป็นคำหยาบ
อ๋อ
เมียไม่อ้วนเป็นคำสุภาพ
เออ
ชุดสุดท้ายครับ
ครับ
เมียห่วง
อืม
เป็นคำลวง
อ๋อ
เมียเพื่อน
ฮะ
เป็นคำแก้ตัว
อื
อ๋อ
ม
เมียจับได้ เป็นคำตาย
อ๋อ
เมียตายเป็นคำอธิษฐาน เขาถามว่า
เออ เออ
แจ๋วไหมครับอาต๋อยแจ๋วมาก
โอ้ยแจ๋วมากแจ๋วมากแจ๋วมากเลยอันนี้ก็สำหรับท่านผู้ชายที่ดูกันนะครับแล้วอยากจะได้ไปติดที่บ้านนะครับ <laughs> ขอมาได้เดี๋ยวจะไปติดนะทีหลอกติดที่บ้านเลย
คนนี้น่าจะได้รางวัลนะไปร้านเด็ดๆในระยองซะหน่อย
อ่าได้เลยครับถ้างั้นไป
จังหวัดระยอง
ร้านในระยองแล้วแล้วก็ตามสายข่าวที่บอกมานะครับ
ครับ
ครับ
ที่สายข่าวของคุณอ้อนะครับบอกว่าถ้าไประยองแล้วไม่ไปกินร้านนี้ถือว่าผิด
นะฮะ
ร้านป้าสมจิตจังหวัดระยองครับ เข้าจังหวัดระยองนะครับมุ่งหน้าไปทางสนามบินอู่ตะเภาวิ่งมาจนถึงกองการบินทหารเรือจะเห็นเครื่องบินอยู่ด้านขวามือร้านป้าสมจิตจะอยู่ฝั่งตรงข้าม ไปจังหวัดระยองถ้าไม่กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ร้านป้าสมจิตถือว่าผิด คนที่นี่มักจะเรียกร้านนี้ว่าก๋วยเตี๋ยวสนามบินเพราะอยู่ตรงข้ามกับสนามบินอู่ตะเภาพอดี ร้านนี้ขายมาแล้วห้าสิบปีครับเริ่มจากการที่ป้าสมจิตเนี่ยชอบทานก๋วยเตี๋ยวมากไปไหนก็ต้องหาก๋วยเตี๋ยวมากินจึงดูจากหลายๆร้านลองทำตามจนในที่สุดก็ได้สูตรของตัวเองและทำขายมาจนถึงปัจจุบันเริ่มขายครั้งแรกชามละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์หรือหกสลึง ที่ร้านเนี่ยมีเมนูมากมายเลยนะครับทั้งต้มเลือดหมูมีเย็นตาโฟบะหมี่ต้มยำแต่ถ้ามาร้านป้าสมจิตไม่กินเส้นเล็กแห้งต้มยำถือว่าผิด วิธีทำ ลวกเส้นเล็กกับถั่วงอกใส่ตั้งฉ่ายกระเทียมเจียวต้นหอมผักชี ใส่หมูต้มตับและหัวใจ ใส่น้ำตาลถั่วป่นบีบมะนาวตามด้วยพริกไทย เคียงด้วยเกี๊ยวกรอบแค่นี้ก็ยกเสิร์ฟได้เลยครับ เคล็ดลับใช้หมูเนื้อสันเพราะจะนิ่มและมีมันน้อย ใช้มะนาวแป้นเพราะว่าน้ำจะเยอะ ถั่วกับพริกจะคั่วเองทั้งเผ็ดทั้งหอม เล็กต้มยำแห้งชามละยี่สิบพิเศษสามสิบ สี่สิบบาทร้านป้าสมจิตระยองนะครับเปิดหกโมงครึ่งนะครับถึงบ่ายสองโมงครึ่งหยุดทุกวันพระวันนี้ป้าสมจิตส่งมานี่เลยครับ
นี
นี่เลยนะค่รับ
เรียบร้อยดูนี่
ซึ่ง ผมต้องขอบคุณก่อนต้องขอบคุณคุณนกสุภัคพร
เรียบร้อย
ครับสายข่าวของเรา
นะครับขอบคุณสายข่าวของเรา
สายข่าว
สายข่าวทางฝั่งสัตหีบ
สายข่าวขอบคุณมาก
นะขอบคุณ
ระยองพูดง่ายๆว่าทางชายทะเลทั้งหมดคุณนกสุพัฒน์พรนี่เขากินไปเลย
โอ้โห ใช่
ครับ
ครับ
เดี๋ยวหลายคนถามเอ้ยเขาเป็นใคร
เขา
ครับ
นะเดี๋ยวบางทีไม่เคยดูเงี้ยจริงๆเมื่อก่อนเขาเป็นพิธีกรรายการ
เป็นใคร
What Is It
อ่า
เนี่ย
ของเรานี่เองนะฮะแล้วก็ทำงานแล้วตอนนี้เขาไปทำหมู่บ้านจัดสรรอยู่ที่
อืม ตอนแกเข้ารายการผมจำได้
จังหวัด
สวัสดีค่ะวอสซิตอะไรกันนี่เออ
อ่านั่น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 ล่ะนั่นล่ะเดี๋ยวนี้ก็ไปทำบ้านจัดสรรก็พอมีพอกินนะครับบ้านจัดสรรก็มีประมาณ
อืม
สองพัน กว่าหลังนะครับ
ฮะ
ครับ
ครับก็ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ
ไม่ได้พูดเล่น
หลังละเจ็ด
ไม่
เรื่องจริง
แปดล้านเอง
ก็ก็แกก็พอมีพอกินนะนะฮะ
ครับ
เราเวลาไปทางฝั่งนั้นเราก็ไม่คิดมากครับไม่คิดไม่คิด
ครับ เราไปอาศัยเขากินน่ะ
อาศัยเขากินนะครับอาศัยเขากินนะครับเราก็อาศัยเขากิน
ก็พอผมเข้าย่านยังไม่ทันจะแตะตัวจังหวัดชลบุรีเลยนะครับ
ครับ
อ่า
เข้าใกล้ๆปุ๊บ โทรมาแล้ว
รู้
อืม
พี่อ้อ
ข่าวอะรู้ข่าวเลยครับ
พี่อ้อมาเลยเอาครับกำลังไปครับ
ครับ
โอ้โหแล้วนี่คุณนกส่งมานะ
อืม
งานนี้เนี่ยหาย
ท่านผู้
ของแบบ
ห่วง
ชมผมบอกนิดนั้นจะทำอาหารให้อร่อยท่านจะค้าขายให้เหมือนร้านคนนี้เขานิดหนึ่งนะร้านป้าสมจิตท่านผู้ชมดูหมูเขานะที่เขาทำเขาค้าขายนะ
สะอาดสะอาด
ใช่ใช่ใช่
สายสัน
เขาใช้หมูสันนะฮะ
ครับ
แล้วเขาทำหั่นอย่างนี้
สะอาดมาก
แล้วดูนะฮะตับเขายังเป็นอย่างนี้อยู่แล้วบางร้านเดี๋ยวนี้เลิกไปแล้วนะครับไส้อยู่ๆทิ้งไส้เฉยๆ
ใช่ใช่
ครับ
เขายังคงความครบถ้วนของมันอยู่เพราะฉะนั้นความอร่อยเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้
ต้มยำนะ
อือหือ
อืม
อืม
อือหือ
แล้วนี่ผมขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับ ขึ้นมาพอดีเป๊ะเลย หอมมะนาว หอมมะนาวแล้วก็ พริกแล้วก็ถั่วเนี่ยเขาคั่วมาใหม่ๆมันจะหอมมาก
ผมว่าจุดโดดเด่น
อืม
อยู่ที่ ต้มยำมันจะต้องมีหมูชิ้นที่มีคุณภาพ
ใช่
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 ตับเครื่องในถึงแม้จะอาจจะไม่ได้ให้เยอะแยะแต่ขอชิ้นที่มันหนาและเต็มคำ
ใช่ นี่นี่ คุณคุณณวัฒน์คุณเห็นอย่างนี้สักกี่ที่
อืม น้อยมาก
พวกผมหน่อยนี่นี่หมูนี่หมูชิ้นเท่านี้นะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เวลาผมไปกินบางร้านนะผมต้องเอามือจับไว้แน่นเลยนะ
อ่า ทำไมอ่ะ
กลัวมันปลิวอะครับ
ปิว
อย่าไปอย่าไปกลับมา
อือ
บางที
อร่อยมาก
อืม
บางทีบางร้านนะ
อืม
อืม
ถ้าแขวนผ้าไปเนี่ย
อืม
อืม
ไม่ได้กินหมู
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เจอแต่วิญญาณ
หนีไปหมดแล้วหมู
อร่อยสุด
ครับ
อ่ะอยากให้ลอง
ๆอืม
อืม
ไส้
อืม
โหแล้วดูไส้เขานะ
อือหือ
ตอนแรกผมนึกว่าผมนึกว่ามันจะต้องเหนียวเหนียวไม่เหนียวคุณผู้ชมครับ
หายาก อืม
เคี้ยวแล้วมันหอมอร่อยมาก
อืม
สรุปขายดีเพราะคุณภาพแหละ
คุณภาพ
อืมคุณภาพ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไประยอง
ขายมาตั้งแต่ชามละหกสลึงนะ
ใช่นะไประยองอย่าพลาดเด็ดขาดนะห้าสิบปีที่ผ่านมามันต้องมีเหตุผลนะมันถึงอยู่ได้ร้านป้าสมจิต
อืมคุณภาพ อืม
ฮะ
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนและเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ อร่อยมาก ปลาหมึกทอดขมิ้นสดครับตอนผมอยู่ฝรั่งเศส
โอ้โหเยอะไปไหมครับ
ท่านผู้ชมดู นี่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 
ไม่
คุณลองชิ้นหนึ่ง
อ๋อหนูก็ลองได้แหละ
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะดู
เฮ้ยรสชาติมันโอเคเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วโอเค
อ๋อลองกินดูลูกคุณณวัฒน์ปากดีนะคุณลองอ่ะอ่ะ
เออ
แล้วต้องให้เชฟตัดสิน
เค็มไหม
เค็มตั้งแต่ก่อนเข้าปาก
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอัก นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน